ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Crystal Shop ร้าน EditMeis Shop ร้าน Hope Store โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits กันอีกแล้วนะซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็มีข่าวเกี่ยวกับการอัปเดต Blox Fruits มาฝากกันอีกแล้วเนาะก็สำหรับข่าวนี้นะครับผม อาร์ ไอ พี Inda นะครับผมเขามาโพสต์ไว้ในทวิตนะครับผมเดี๋ยวไปดูโพสต์กันนะครับอ่ะนี่ก็คือโพสต์ของ อาร์ ไอ พี Inda นะครับผมก็คือโพสต์นี้เนาะถ้าโพสต์นี้นะครับผมของ อาร์ ไอ พี Inda นะถึง สองหมื่น ไลค์นะฮะเขาจะมา spoil ตัวอย่างนะฮะอาวุธใหม่นะครับผมในอัปเดตที่ สิบเจ็ดจุดสาม นะครับผมว่ามันคืออะไรเนาะก็มาดูภาพ spoil เขากันนะครับผมก็เป็นภาพเบลอๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มีแสงสีแดงนะฮะแสงสีแดงตรงนี้น่าจะเป็นคล้ายๆอะไรนะท่านผู้ชมหัวหัวมังกรนะฮะโค้งๆอย่างนี้หัวมังกรสีแดงท่านผู้ชมคิดว่าจะเป็นอะไรกันได้บ้าง <laughs> น่าจะเป็นอะไรกันได้บ้างอ่ะก็ไปกดไลค์ได้นะครับผมสำหรับทวิตนี้นะฮะก็ใกล้จะถึง สองหมื่น ไลค์แล้วนะตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ไลค์นะฮะอีกห้าร้อยไลค์เขาก็จะเปิดเผย spoil นี้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาช่วงเปิด skill มโนกันบ้างดีกว่านะครับสีแดงเป็นมังกรแบบนี้เป็นอะไรได้บ้างฮะก็ตอนนี้นะครับผมที่พี่คิดได้นะฮะก็คือดาบเซเบอร์นะฮะเพราะว่ามันมี skill สีแดงนะฮะนี่ไม่ใช่ท่านี้ <laughs> ไม่ใช่ท่านี้หรือจะเป็นท่านี้ skill X พืดอันนี้แล้วก็จะกลายเป็นมังกรใช่เปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะก็จะเป็นดาบโรเจอร์นะฮะดาบโรเจอร์นั่นเองเพราะว่าดาบโรเจอร์มันก็จะมี skill ดาบสีแดงเหมือนกันใช่ไหมหรือจะเป็นดาบอะไรลองมโนกันดูนะครับผมก็ก่อนที่จะมโนก็ถ้าใครมี Twitter นะฮะก็ไปกดไลค์ Twitter ให้ถึง สองหมื่น ไลค์นะฮะเราจะได้มีคลิปวิดีโอมาทำ spoil กันนะครับผมโอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับข่าวนี้นะฮะก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะฮะที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้เอาไว้นะครับผมถ้ามันมีข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตใหม่ๆหรือ spoil อะไรก็จะมาอัปเดตให้รับชมกันแล้วกันเนาะโอเคไปแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมบ๊ายบายนะฮะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย